หน้ากลับมาคุณผู้ชมคะอันนี้เดือดยิ่งกว่าเพราะไม่ใช่ความสัมพันธ์ระหว่างผัวเมียแต่เป็นความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศไทยกับกัมพูชาค่ะจุดพิพาทวันนี้มูฟไปอยู่ที่ปราสาทตาควายกับตาเมือนธมตลอดทั้งสัปดาห์ที่ผ่านมาไม่รู้เกิดอะไรนอกจากพระจะมาเที่ยวเยอะละพระมาทำพิธีอะไรแปลกๆด้วยแล้วก็ล่าสุดคุณผู้ชมมีกลุ่มของชาวกัมพูชาขึ้นไปแล้วบอกเอาผ้าพันคอเป็นสัญลักษณ์ขึ้นไป ไม่แน่ใจจะทำอะไรกันอีกนะคะและพอทหารไทยไปเตือนไงเพราะมันเป็นกฎนึกออกใช่ไหมว่าไม่สามารถทำอะไรในเชิงสัญลักษณ์ได้ หันมาบอกว่าตรงนี้เป็นที่ของกัมพูชานะคนไทยจะทำไมเหรอ เอ้ายังเป็นพื้นที่พิพาทอยู่เลยเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาติดตามค่ะ
ไปข้ามมา
ต่างวัยต่างพันธุ์แต่แข็งแรงไม่ต่างกัน เลือกอร่อยกับ Smart Heart สมองฉับไว หัวใจแข็งแรง สุขภาพดีทุกวัยให้ Smart Heart ทุกวัน
My Lotus Fest เทศกาลที่สมาชิก My Lotus น่าอิจฉากว่าใคร ลดขั้นสุดกับสินค้าราคาสมาชิกกว่า 300 รายการช็อปแล้วมีสิทธิ์ส่งลุ้นรางวัลทุกบิล แถมได้ลุ้นทุกสัปดาห์ รวมมูลค่าหลักล้าน
อยากน่าอิจฉาแบบนี้รีบช็อปเลย ถึง 20 สิงหาคมนี้ที่โลตัส
ชอบอะมาม่าโอเครสทงคตสึ
สัมผัสสมรรถนะที่คุณต้องการอีกครั้ง ปลุกร่างทองของเครื่องยนต์ด้วยน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ 100% ขั้นสูง การันตีด้วยมาตรฐานล่าสุดจาก PTT Lubricants
คุณว่าเด็กคนนี้เป็นนักดนตรีได้ไหม S26 Go 3 ใหม่ผสม Alpha Sphingomyelin ทุกจินตนาการอาจเป็นจริงได้ ใหม่เอกสิทธิ์เฉพาะ S26 Go 3 และ S26 Go Pro 4
ภาคเหนือมวลฝุ่น PM 2.5 เยอะ
แต่มวลความสุขล้นปะล่ำปะเหลือ
Mitsubishi Heavy Duty มี Nano Air Filter ช่วยกรอง PM 2.5 พร้อมไปปรับให้มีแต่ความสุขในอากาศ Mitsubishi Heavy Duty
กินน้อยเสี่ยงขาดสารอาหารนะครับ
อยากไปดูดอกไม้แล้ว
วัยนี้เรื่องกินเนี่ยยากแต่เรื่องเที่ยวไม่มีถอย
คุณยายจะไปจริงหรอ
ไปนู่นแล้ว
ตามมาแล้ว
ใส่ใจตัวเองและเสริมด้วยใหม่ Ensure Go Advance Pro มี YBG และสังกะสี สังกะสีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกันพร้อม HMB
สวยจัง
คุณยายสวยกว่า
วัยเก๋าเราภูมิใจชัวร์ ใหม่ Ensure Go Advance Pro
ดิวเบอรี่คุกกี้
แยมอร่อยที่ใครๆก็อยากแจม ดิวเบอรี่คุกกี้
ยาดมตราไผ่คู่ งานยุ่งหัวฟูไผ่คู่ดีกว่า อากาศร้อนฉ่าถามหาไผ่คู่ ทำใจร่มๆและดมไผ่คู่ คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมยาดมตราไผ่คู่ เขาว่าหวีหักเป็นลางร้ายจะทำให้ผมขาดร่วงแต่ย่าไม่กลัวเพราะย่าใช้แพนทีนสูตรปรับปรุงใหม่ผสานไมโครโปรวิตามิน3เท่าเพื่อผมเสียเปราะขาดร่วงดูลดลง10เท่าผมแพนทีนสวยได้ไม่งอโชค
ใช้เทพไทยแล้วรู้สึกยังไงครับ
ปกติก็จะเปลี่ยนยาสีฟันไปเรื่อยแต่พอได้ใช้เทพไทยไม่เปลี่ยนแล้วค่ะคือไม่คิดว่าจะมียาสีฟันอะไรที่ช่วยให้ปากสะอาดได้ขนาดนี้ชอบมากค่ะ
ยาสีฟันเทพไทยใช้นิดเดียวปากสะอาด
เทพไทยเท่านั้นค่ะ
ไมโลอร่อยเต็มที่ ด้วยโกโก้ผสานนมโคและมอลต์บาเล่ประโยชน์เน้นๆอร่อยจัดเต็ม ต้องไมโลอร่อยเต็มที่ดีเต็มแก้
วยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินแก้ท้องอืดแก้ปวดท้องแก้ท้องเสียยาธาตุน้ำขาวตรากระต่ายบินขนาดใหม่ 450 ml
เฮโมวิตโกมีวิตามินและเกลือแร่รวม 15 ชนิดยาบำรุงร่างกายเฮโมวิตโกวันละ 1 เม็ดอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
ซื้อเนสกาแฟเบรนเน็ตบลูแลกค่าโทรค่าเน็ตรวม1ล้านรางวัลแลกได้ทุกแพ็คค่าโทรค่าเน็ต20 บาทกรอกรหัสในแพ็คผ่านไลน์เนสกาแฟวันนี้ถึง31ตุลาคม 2568 ยังเหงาหมดรออะไรพี่ซื้อเลย
ฟันโอ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะ6ชิ้นคุ้มนะฟันโอฟันโออร่อยฟันโอ้โหคุ้มจริง
เมื่อมีอาการปวดเลือกไทเลโนล8ชั่วโมงพาราเซตามอล650 มิลลิกรัมเม็ดยา2ชั้นตัวยาชั้นแรกจะแตกตัวจากนั้นตัวยาส่วนที่เหลือจะค่อยๆแตกตัวช่วยบรรเทาอาการปวดนาน8ชั่วโมงเรื่องอาการปวดวางใจไทเลโนลอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
สนับสนุนโดย น้ำมูกไหลปวดศีรษะและเป็นไข้ดีคอเจนบรรเทาอาการหวัดอย่างมีประสิทธิภาพอ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา คอบาเดนยาสีฟันสมุนไพรตัวจบที่ผู้ใช้บอกต่อคอบาเดนเขาบอกดี กัปตันเรื่องสีคุณภาพต้องมาก่อน
2 วันติดค่ะคุณผู้ชมคะเกือบจะเดือดที่ปราสาทตาควายอยู่ที่สุรินทร์เป็นหนึ่งใน4พื้นที่พิพาทเนาะที่ทางด้านของกัมพูชาเองเนี่ยนำเรื่องนี้ขึ้นศาลโลกก็เคลม